สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะยูก็ พาทุกคนเข้าป่าตั้งแต่8 โมงเลยนะคะนี่ อุ้ยพี่น้องวันนี้ฝนตกนะคะ ฝนตก8 โมงเช้านะคะ นี่ก็เลยต้องรีบมาเก็บก่อน ไปทำงานเนาะ ตอนนี้มันก็เริ่มโตทุกป่าแล้วนะคะ เริ่มแบบโตเยอะมาก อุ้ย ดอก นี่รีบตื่นตั้งแต่ ตี 5เลย เพราะว่าเดี๋ยวบ่ายต้องไปทำงานนะคะ รีบเข้ามาก่อนเนาะ เยอะแยะ ขึ้นเต็มไปหมด ถุงมือก็ไม่ได้ใส่นะรีบ รีบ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  นี่เยอะแยะเลย นี่สวยๆอันนี้ที่เรา เก็บมันไว้เนาะนั่งไม่ได้พี่น้องเพราะว่ามันเปียกนะคะ กางเกงมันเปียก ก็เก็บไม่ค่อยถนัดหรอกค่ะ เพราะว่าเรา ถ้าเกิดเราเปียกเราก็จะหนาวเพราะว่าอากาศมันเย็นอยู่แล้วเนาะ อากาศเมืองนอกเย็นนะพี่น้องตอนนี้ฝนตกทุกวัน เข้าป่าไม่ได้ ไม่ทันนะคะเพราะว่าอาทิตย์นี้ยุเข้า กะบ่ายโมง ตื่นมานี่ตี 4ตี 5นี้ฝนตกแล้วนะคะ เห็นไหม เต็มเลยค่ะ นี่ดอกที่มันกำลังจะขึ้นนี่ก็เยอะ นี่ค่ะ อันนี้ยูจะเก็บไปตัดขาที่บ้านนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาตัดขาในป่าเนาะเปียก นี่ใส่เสื้อกันฝนมาด้วย ดอกกำลังสวยเลย ดอกกำลังงาม อันนี้มีลูกค้าสั่ง ประมาณ6 กิโลนะคะ วันนี้กะว่า ให้ได้สัก 3-4 โลแล้วพรุ่งนี้ก็ ค่อยเข้ามาเก็บใหม่ สวยงาม สวยงาม นี่ค่ะ ดอกกำลังอ่อนๆเลย ให้ดูสภาพป่านู่นค่ะเห็ดเต็มไปหมดเลยพี่น้อง มีแต่เห็ด มีแต่เห็ด เดี๋ยวไปดูตรงนี้สิโตหรือยัง มันโตหรือยังนี่โตแล้ว มันโตแล้ว นี่ค่ะ อีกที่หนึ่ง ไม่รู้กล้องชัดหรือเปล่า ฝนอาจจะเปียกนะคะ หน้ากล้องฝนอาจจะเปียก นี่ฝนนี่ 80% เลยนะ 80-90% เลยฝนตกวันนี้ นี่ไม่ได้เก็บมาหลายวันเนาะ ติดทำไม่ ปอเปี๊ยะนะคะ หลายวัน ฝนตกอากาศไม่ดี ก็ไม่ได้เข้านะ วันนี้มีโอกาสเข้าก็เลยต้องเข้ามา อุ้ย มันอยู่ข้างในนี่ ไม่เห็นเนาะ กำลังงามๆเลยพี่น้อง แค่ปล่อยไว้ไม่กี่วันเอง มอสสวยมากอะ มอสมันสวยมากๆ ซุกอยู่ในหญ้า โอ้ย กระเด็นกระดอน วันนี้เหมือนไม่ค่อยหนาว ฝนตกแต่เหมือนมันไม่หนาว กำลังดี แต่มันเปียก <laughs> มันนั่งไม่ได้พี่น้อง มันนั่งไม่ได้ มันไม่ถนัด มันเปียก ถ้าเราเปียกเร็วๆ เนี่ย มันก็จะทำให้เราเก็บเห็ดได้ไม่นานนะคะ อุ้ย ดู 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 ดูมันขึ้น โอ้ย นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลยนู่น อยู่ในใต้ขอนไม้นู่น โอ้ย เปียกแล้ว เข่าเปียกแล้วค่ะ กางเกงเปียกแล้วค่ะ วันนี้จะใส่เสื้อกันฝนมาเนาะ แต่ไม่ได้ใส่กางเกงแบบกันฝนไง แป๊บแป๊บแป๊บ จะปีใหม่อีกแล้วพี่น้อง จะเก็บเห็ดทันไหมนี่ ถ้าเกิดเดือนหน้าหิมะมานี่จบเลยนะ เห็ดทิ้งหลายป่าเลยนะปีนี้ เหมือนมันโตช้า ปีเนี้ย เห็ดโตช้ามาก เพราะปกติปีที่แล้วนี่ โห เก็บกันไม่หวัดไม่ไหวแล้วนะช่วงเนี้ย สวยงาม สวยงาม ไม่รู้ว่าเมืองอื่นฝนตกไหม แต่ที่ไอ้มาร์การีตนี่ฝนตกทุกวัน เก็บเห็ดไม่สนุกเลยอะ ไม่ได้เก็บเห็ดตั้งหลายวันเนี่ย เพราะว่าฝนมันตกพี่น้อง อุ้ย นี่ดอกนี้ก็สวย ดอกนี้ก็สวย เนี่ย ความงดงาม ความงดงามของเห็ดป่าสวีเดน เห็ดดำนะคะ เหมือนดอกไม้เลย สวยงาม นี่ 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 ว้าวว้าวว้าว สวยสวยสวย นี่ค่ะให้ทุกคนดู มีแต่เห็ดพี่น้องนี่ เต็มเลย โอ้ยเต็มเลยค่ะ นี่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 อยู่ในหลุมในหลุมนู่น ในหลุมนู่นนี่ มีแต่ เห็ด นู่นเต็มเลย นี่นี่นี่ โอ้ยดอกงาม นี่โอ้นู่นข้างในนู่นอีก นู่น อยู่ข้างล่างนั่นค่ะ นี่ ดอกกำลังเก็บเลย ดอกกำลังเก็บ โอ้ยพี่น้องมีแต่เห็ด มีแต่เห็ด นู่นนู่นนู่น นี่ ดอกกำลังเล็ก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  เต็มเลยค่ะ ดูกลุ่มนี้ค่ะ โอ้ อยู่ข้างในหลุมนี่ อยู่ในหลุมเลย ค่อยๆดึงเนาะ ค่อยๆดึง เดี๋ยวเราค่อยไปเลือกเอานะคะ เลือกเอาว่าดอกไหนที่มันสวยเราก็เอากลับบ้านเนาะ เดี๋ยวต้องตัดขามันนะคะ นี่ อย่างงามอ่ะ ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว ฝนเริ่มเบาแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้จะ3 โมงแล้วนะคะ นี่ หญ้าเยอะติดมา ไอ้ที่หญ้ามันติดนี่มันแฉะนะคะ มันแฉะ มันแฉะ เดี๋ยวค่อยตัดขาแล้วก็ใส่ตะกร้ากลับบ้าน นี่ค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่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  ยังสวยยังสวย ว้าว โอ้ยบรรยากาศ3 โมงเช้านะ3 โมงเช้าข้างบนนั่นเต็มเลยนะเห็ดอะ เต็มเลยนะข้างบนนั่นอะ นี่ค่ะอยู่กันเป็นกระจุก ตอนนี้นี่9 โมงนิดๆแล้วนะคะ แดดเริ่มออก ฝนเริ่มหยุด เนี่ยถ้าเกิดมันเปียกฝนอย่างนี้เนาะยูก็จะเอาไป ผึ่งนะคะ ใส่ตะแกรง แล้วพอมันสะเด็ดน้ำนะอู้ดอกมันเด้งดอกสวย มันไม่เสียไม่เสียแต่เราต้องผึ่งดีๆ นี่ค่ะพี่น้อง ดอกสวยๆดอกสวยๆ กำลังงามเลย กำลังงาม นี่ นี่ นี่อีก นี่อีก นี่ยุมุดเข้าป่ามาเลยนะคะ นี่ค่ะ กำลังงามเลย ดอกกำลังอ่อนๆ เนาะ ลูกค้าคงจะถูกใจน่าดูนี่ เห็ดรอบนี้นี่กำลังกิน กำลังสวย อุ้ย มันอยู่ข้างในนี้นี่ ดอกใหญ่ๆ นี่ ดอกใหญ่ๆ เมื่อกี้นี้เห็น อ๋อ อยู่นี่ บางทีดอกมันเตี้ยนะ บางทีดอกมันเตี้ย ขาอวบๆ ขาอวบๆ นี่ค่ะ นี่ ดอกนี้ ดอกเดียว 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 ว้าว อ๋อ มันเป็นแฝดสาม แฝดสาม กลุ่มนี้ กลุ่มนี้ เดี๋ยวยกทั้งกลุ่มเลย เดี๋ยวจะยกทั้งกลุ่มเลย โอ้ ดูข้างในดอก โอ้ย สวยงาม สวยงาม <laughs> ซุป yes ย่า สวย สวยทุกดอก ที่มันอยู่ตามโคนต้นไม้เนี่ย ดอกมันสวยนะ ดอกมันใหญ่ เนี่ย ขามันใหญ่ นี่ นี่ กดลงไปเนาะ นี่ ขายาวมาก ขายาว ขายาว ขึ้นมาเลย แล้วก็เดี๋ยวเลือกหญ้าออกเนาะ ตัดขาแล้วก็ใส่ตะกร้ากลับบ้านกัน ค่ะ โอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง นี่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  งามมาก สวยสวยสวย นี่ค่ะยูจะพาทุกคนมาดูเห็ด นี่เต็มไปหมดเลยพี่น้อง เห็นไหมคะ นู่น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  นี่ โอ้ อย่างงามอ่ะ นี่ค่ะ นู่น อยู่ในหลุม อยู่ในหลุม ซูมซูมซูม นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลย เกือบเต็มตะกร้าแล้วค่ะ เกือบเต็มแล้วค่ะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง นี่อยู่นั่งไม่ค่อยถนัดเนาะ มันเป็นแอ่ง อะไรก็อย่าว่ากันนะคะ ถ้าเก็บไม่สวยก็อย่าว่ากันเนาะ เพราะว่า ยุเก็บแบบที่ถนัดเลยค่ะ เร็วได้เท่าไหร่ยิ่งดี โอ้ ดอกสวยมากอะ ดอกสวยมากพี่น้อง อยู่ในลูกนี่ นี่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  มาถอยหลังกลับมา ถอยหลังกลับมา นี่ค่ะ นี่หัวจะทิ่มอยู่แล้วนี่ มันอยู่ในแอ่งนะ มันอยู่ในแอ่ง ต้นมันยังเล็กๆอยู่ แต่มันก็เก็บได้แล้วอ่ะ ถ้าไม่เก็บตอนนี้ก็ อาจจะไม่ได้เก็บนะคะ หิมะอาจจะตก ไม่แน่ใจว่าปีนี้หิมะจะตกตอนไหน อาจจะตกช้าตกเร็วเนาะ นี่เราเก็บไปหมดเลย นี่เราเก็บได้แล้ว เปียกหมดแล้วค่ะตอนเนี้ย กางเกงเปียกหมดแล้ว รองเท้าเปียกหมดแล้วพี่น้อง เพราะว่า ตอนแรกเอารองเท้าเก็บเห็ดเนาะ ที่มันอุ่นๆน่ะ เอาไว้ในรถ แล้วทีนี้คิดว่า มันอยู่ในรถ แต่พอดีลุงเอาออก ขับรถออกมาแล้วไม่ได้เปิดดูท้ายรถ รองเท้าไม่อยู่ ใช้รองเท้าผ้าใบธรรมดาเปียกแล้วค่ะ ตอนนี้กางเกงเปียกแล้วค่ะพี่น้อง แล้วเห็ดมันก็งามอย่างเงี้ย โอ้ย ไม่ได้เก็บหลายวัน เสียดาย คิดถึงเห็ดมาก ทำปอเปี๊ยะให้ลูกค้าเนาะช่วงนี้ สิ้นเดือนคนก็เงินเดือนออกเนาะฝรั่งเงินเดือนออก เขาก็จะสั่งกันเยอะ เราก็ทำได้ขายไป อะไรที่เป็นอาชีพเสริมแล้วก็พอทำได้แล้วก็ทำเนาะ อย่างงามอ่ะ ดูกลุ่มนี้ อุ้ย ยังสวยอ่ะ ยังสวย ยังสวยนี่ ชุ่มฉ่ำน้ำเดี๋ยวไปตากเนาะไปผึ่งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมันก็จะสวยพี่น้องเนี่ย งาม งามมากๆ มันก็ขดๆงอๆอยู่ข้างในนี้ ดึงยากค่ะดึงลำบาก แต่กลับเมืองไทยจะแย่แล้วพี่น้อง โควิดโคโรนาก็ ยังต้องกักตัวอยู่เนาะกลับเมืองไทย14วันก็ต้องกักตัวเอ้ยกลับเมืองไทย ก็ต้องโดนกักตัว14วันเนาะ เมื่อไหร่เขาจะเลิกกักเนาะ เมื่อไหร่จะมีวัคซีนคิดถึงเมืองไทยจะแย่แล้วค่ะ คิดถึงบ้าน คิดถึงบ้านคิดถึงบ้านคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ คิดถึงหลานน้อยสองคน หลานสาวคนหนึ่ง เฮ้ย เก็บเห็ดไปก็ภาวนาไปเนาะ เมื่อไหร่โควิดโคโรนามันถึงจะเลิก ระบาดนี่อุ้ยข้างในนี้ ข้างในนี้โอ้โห เป็นกลุ่มเป็นก้อน ดึงมันเลยแล้วกัน โช นี่ โห เป็นกลุ่มๆอ่ะ นี่ค่ะโอ้ย สวยงาม ดอกเห็ดกับพระอาทิตย์เช้าๆเนาะ ตอนนี้4 โมงเช้าแล้วค่ะ4 โมงเช้าแล้ว นี่ โอ้ย สีสวย สีสวยมาก อย่างงามอย่างงาม อย่างงาม นี่อ่อนๆแบบนี้แหละกำลังกินค่ะ กำลังกินเลยนี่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  อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะคะ ฝนหยุดแล้ว เก็บไปเก็บมาตอนแรกก็หนาวเนาะ ไปไปมาร้อนค่ะ <laughs> อยู่ในป่าเนาะ อากาศดีมากเลยหลังฟ้าหลังฝน เห็ดก็สวยพี่น้อง นี่ กำลังกินเลยอ่ะ นี่แหละลูกค้าชอบนะคะ ฝรั่งจะชอบกินแบบนี้แหละ ถ้าดอกมันแก่ๆไปมันก็ไม่ค่อยอร่อยเนาะ ว่าไหม ไม่รู้ดิ สำหรับเราเองเราก็ชอบกินแบบตูมๆอ่ะ เนี่ยกระดับแบบเนี้ยออกดอกออกกลีบกำลังสวย เนี่ยเดี๋ยวตัดขา ตอนนี้5 โมงเช้าแล้วพี่น้อง 5 โมงเช้า เห็ดก็เยอะ โอ้ย งานก็จะทำเนาะ งานก็จะทำ งานเข้าบ่ายอะ ต้องขับรถกลับบ้านไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า กินข้าวแล้วก็ไปทำงานนะคะ ยิ่งเดินก็ยิ่งเจอพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้องมาใหม่ ยิ่งเดินยิ่งเจออ่ะ นู่นกำลังขึ้นนะ คิดดูอ่ะ กำลังขึ้นดอกเล็กๆๆๆ นี่ถ้าได้แดดนะ ได้แดดอีกสัก 2-3 วันนะ โอ้โห ดอกใหญ่มาก นี่ งาม งามงาม ว้าว โอ้ย สวย นี่ มีแต่เห็ด มีแต่เห็ด เห็ดทั้งนั้นเลยพี่น้อง เห็ดทั้งนั้น เห็ดทั้งนั้น อ่ะ นี่ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ โอ้โห อยู่ตรงนี้นี่ เป็นกลุ่มๆอ่ะ นี่ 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 เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บใหม่ โอ้ย นี่ค่ะ นี่ กำลังขึ้น กำลังขึ้น ว้าว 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 โอ้ย นี่ เก็บไม่ทันแล้วว่าวันนี้ ไม่ทันแล้ว ถ้ายังไงยุก็ต้องฝากคลิปนี้นะคะ ให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชม แล้วก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เพื่อที่จะให้ไม่พลาดในคลิปเก็บเห็ดต่อไปแล้วก็ทุกๆปีนะคะ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ทั้ง FC ท่านเก่า แล้วก็ท่านใหม่ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากช่องน้อยๆไว้อีกสักช่องหนึ่งนะคะ เก็บเห็ดทุกปีค่ะ ยังไงวันนี้ยุก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย โอ้ย เห็ด โอ้ ไม่อยากกลับ ไม่อยากกลับบ้าน ดูดิ ดู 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 นี่เต็มแล้ว เต็มแล้ว แต่เดี๋ยว นี่ พอก่อนแค่นี้ก่อนเนาะ วันนี้ บ๊ายบายค่ะทุกคน